มีห้าสิบครับ
สวัสดีจ้า
ร้อยห้าสิบกูดจ้า
วันนี้มาหาซื้อต้นมะกรูดไปปลูกให้น้องสาว น้องสาวหล่า
นี่มะกรูด
ค่ะในกระป๋องนะร้อยห้าสิบถ้าในถุงดำนะคะห้าสิบบาทเป็นไม้เสียบยอด
ไหน อันอัน อันนี้ในกระถางนี่ต้นเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบบาทจ้า
อ๋อมันคือแพงแท้ต้นมะกรูด
ไม่แพงค่ะเป็นไม้เสียบยอดห้าสิบบาท
อันถุงเท่าไรนะถุง ห้าสิบบาท
อ
เป็นไม้เสียบยอดจ้าไม่ใช่ว่าพอออกจากเม็ด
ืม แบบเพาะมีไหม
ต้นน้อยๆไม่มีเบี้ยน้อยๆไม่มีเลยจ้ะ
อืม
ขายกันราคานี่ราคาปกติค่าปี
อืม
เป็นต้นดีจ้ะ
อันนี้สามต้นได้นี่ต้นเดียว
อืม
ลำต้นมันใหญ่กว่ากันค่ะ
ไม่เคยซื้อแบบเมื่อก่อนเคยซื้อแบบถุงเพาะเม็ด
อ่าถุง
น้อยๆนะ
อ่
น้อยๆจ้ะ
อ่าพ่อพ่อเม็ด
า
ไม่มีไม่มี
ถุงยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
อืมอืมอืมยี่สิบบาท
จ้าไม่มีอันนั้นถุงน้อย เดี๋ยวนี้เขามาปลูกแบบนี้หมดแล้วค่ะแป๊บเดียวได้เห็นลูกเห็นในผล
อืม เอาแบบไหนทิดเอาแบบ แบบถุงน้อยก็ได้มั้ง
เอาจากต้น
เอาจัก ลดให้ดึงไหมคะ
เอาหลายต้น
อืม
หลายตำแหน่ง
สิบต้นพอ
สิบต้นสิบต้นในสิบห้าสี่ร้อยห้าสิบ
เอาสิบต้นก่อน เขาเลือกต้นแข็งแรงแข็งแรงมันให้ดึง
แข็งแรงใบใหญ่งามทุกต้นจ้า
โอ้โหเพิ่งรู้นะเนี่ยต้นมะกรูดมันแพงอ่ะ
ไม่แพงขายราคานี้มาหลายปีแล้วค่ะ
นี่ไม่เมื่อก่อนซื้อถุงแรกๆไปปลูกเข้าบ้านแต่เดี๋ยวนี้ต้นอย่างใหญ่
ถึงไม่พอออกจากเม็ด
เบี้ยสิบบาทยี่สิบบาทน่ะนะ
จ้าตอนต้นฝนก็ได้มาขายอยู่ตอนนี้มันหมด
เออ เออเออต้นนั้นออกยอดละทิศ
นี่เนาะมันได้หลายต้นดีเนาะ
อืมเนี่ยเท้าต้นนี่ เออต้นนี้ใหญ่มันอะ
ต้นนั่นน่ะใบงาม
มะนาวต้นเท่าไหร่เนี่ย
มะนาวเท่ากันค่ะถ้าอยู่ในกระป๋องร้อยห้าสิบถ้าข้างนอกนี่ห้าสิบบาทเป็นมะนาวเสียบยอด
สักต้นแล้ว
สองสี่หกแปดเก้าอีกต้นหนึ่ง
เอา
เออเออต้นนั้น
ไม่แถมสักต้นนี่
อุ้ยราคาลดแล้วเหรอจ้า
ไม่คาดใจไล่อะ
ไม่ใจร้ายหรอกค่ะ ราคานี่ราคา
แถมมะเขือต้นหนึ่ง
มะเขืออะไร
เนี่ยมะเขือนี่ก็ได้เนี่ย
อ่าค่ะอันแถมนี่ต้องหาถุงใส่เองหรอวะนี่
<laughs>
อันนี้มะเขือยาว อันนี้มะเขือยาวยาวยาวเขียว
เชื่อนั่นแถมด้วย
อะไรนิดนึงแถมนิดนึงก็ชื่นใจได้ละเนาะห้าบาทสิบบาท
จ้าลูกค้าประจำมาแถมค่ะถ้าไม่ใช่ลูกค้าประจำก็ไม่ให้นะเนี่ย
<laughs> ขอบคุณค่ะ ใส่รถเลย พี่เองใส่ทั้งนุ่นก็ได้เก๋เดี๋ยวเองซื้อกระมังเองได้พับบอสใส่กระมัง
หมดหมดค่ะ
ใส่ทั้งทางเลยครับใส่ทาง
หมดหมด
เดี๋ยวไปใส่กระมัง
ยาวไปหน่อย
อืมใส่ต้องมองตีนน่ะเท้า เออมองบ้างตีนน่ะ
อ๋อนั่นคือใบ
แล้วต้องไปจ่อซื้อกระมังใหญ่
ถ้าถ้าใบอย่างนั้นเขาขายยังไงราคาขายเป็นโลนะ
อะไรน่ะ
ใบมะกรูดอะค่ะ
ใบมะกรูดซื้อมาเช่ากิโลสี่สิบบาท แพงเหมือนกันนะ
ระวังมันก่อน
ไปทางนู้นได้ก็ได้ครับ